99 แชร์ อย่าง <coughs> ที่เล่าให้ฟังอ่ะ ภัยเศรษฐกิจกำลังมาแรงนะตั้งคำถามกันได้เด้อนะ นะ ก็จัดมาหมูเด้ง 9,999 ตัวนะ นะเข้ามากันได้ขอบคุณนะครับเคาะไปแล้ว 700 478 ครั้งหนึ่งหัวใจขอบคุณมาก นะจัดมา เล่าให้ฟังอ่ะภัยเศรษฐกิจกำลังมามันมาแรงคราวเนี้ย คนอ่ะอาจจะหมดตัวกันเยอะผมมองอาการแล้วอ่ะ ปีหน้าเนี่ยนะ มันเป็นความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกหลวงตาม้าจะเรียกว่า อะไรนะความรู้พิเศษแต่ถ้าเป็นในสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำเรียกว่าจิตเป็นทิพย์ <coughs> จิตเป็นทิพย์หมายถึงว่าจิตเกิดจากการสวดมนต์นั่งสมาธิมากๆแล้วจนเกิดความรู้สึกทางจิต ความรู้สึกนี้จะพิเศษมาก พิเศษนี่คือไม่มีใครสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะรู้อะไรเราได้นะ ใช่เซนส์หลวงตามาอันนั้นเขาเรียกความรู้สึกพิเศษถ้าในสายหลวงตามาเรียกความรู้สึกพิเศษแต่ถ้าเป็นในสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะเรียกว่าจิตเป็นทิพย์นะ นับแต่สมัยพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มี มันไม่มีตาเป็นทิพย์มันมีแต่จิตเป็นทิพย์นะเข้ามากันได้ อย่าลืมเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะจัดมาขอบคุณนะครับนะ สำหรับอะไรนะสำหรับ ดอกกุหลาบนะเข้ามากันแล้วนะสี วันที่2นะ ถูกหวยไหมวันที่2นะสีนะเดี๋ยวดูให้แล้วกันดูหน้าไพ่ให้นะเดี๋ยวดูให้ว่าถูกไม่ถูกไพ่บอกไม่ถูกอะสีอย่าเล่นเลยสีเลย ไพ่บอกไม่ถูกพูดไปตามหลักความจริงเลย หนู หลวงตามาหลวงปู่ดูนะ พระราชพรหมยานมากใช่ ผมก็มีความเคารพในสายหลวงปู่ดูหลวงตามาในสายพระราชพรหมยานเหมือนกันแต่สายพระราชพรหมยานจะมาก่อนส่วนสายหลวงปู่ดูหลวงตามาเนี่ยผมมาฝึกเอาทีหลัง แต่ว่าถามว่ามันถูกจริตไหมผมเป็นคนชอบสวดมนต์มาแต่เดิมเพราะฉะนั้นนะไอ้เรื่องการถูกจริตมันก็ถูกจริตมาแต่เดิมอยู่แล้วเรื่องการภาวนาขอบคุณนะครับนะสำหรับ460เคาะใจนะครับนะขอบคุณครับนะ อย่างที่เล่าให้ทุกคนฟังอ่ะบอกว่า ยุคภัยพิบัติมหาภัยพิบัติที่จะมาข้างหน้าตอนนี้อนามัยโลกก็ประกาศแล้วไงว่า บัดนี้โรคอหิวาตกโรคนะมันเข้ามาเยอะนะขอบคุณนะครับนะคุณสีนะสี วันที่2จะมีโชคไหมเดี๋ยวดูให้